ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยครับพบผม BrightToTech เหมือนเดิมนะครับพอดีมีโอกาสนะครับทางแบรนด์เขาติดต่อมาให้ทดสอบลองใช้งานนะครับมี power bank มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว VINKO V200 นะครับเป็น power bank 20,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับตัวนี้เป็นตัว Pocket V9 นะครับก็ 10,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับที่ผมสนใจเลยจริงๆเนี่ยจะเป็น VINKO ที่เป็นตัว R1 ultra เรียกว่า wireless charger ที่รองรับที่มีชี่2หรือ QI 2นะครับที่ผม ตัว power bank เองเนี่ยด้านหน้ามันก็จะมีส่วนตัวหน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทำการแกะได้นะครับ ด้านตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มนะครับที่เป็นปุ่มเปิดตัว power bank แล้วก็เห็นด้านล่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวสายนะครับที่เป็น USB Type C แบบ built-in เนี่ยเป็นสายที่สามารถดึงยืดออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะดึงกลับนะครับแถมมาติดมาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับไอตัวสายตัวนี้คือมันก็สามารถที่จะเก็บลงไปในนี้ได้นั่นเองนะครับเป็นหัว USB Type C สามารถที่จะชาร์จสมาร์ทโฟนได้นั่นเองนะครับที่เจ๋งเลยที่ผมไม่เคยเห็นในอันอื่น อันนี้ก็คือเหมือนมันมีที่ตั้งมือถือมาให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ มันจะสามารถที่จะง้างออกมาแบบนี้ได้ ถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับสำหรับตรงขาตรงนี้ คือมันเอาไว้ทำการวางสมาร์ทโฟนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองวางให้ดู เป็นที่ตั้งเหมือนกับที่ตั้งมือถือนะครับ สามารถวางพิงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะเป็นที่ตั้งมือถืออันนี้ก็ถือว่าเก๋เลยนะครับสำหรับขาตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วย สามารถที่จะแบบ เปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับ ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีพอร์ต USB Type C นะครับให้ 1 พอร์ตด้วยกันนะครับ ตัวนี้เองสามารถที่จะจ่าย output ได้ 100 วัตต์ แล้วก็ input ได้ 65 วัตต์นะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ รองรับหลายแรงดันพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านบนที่เป็นพอร์ต USB Type A เนี่ยมันจะรองรับ output สูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ เป็น 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ ที่สำคัญพามาดูหน้าจอดีกว่านะครับว่ามันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเมื่อกดมามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็ input output บอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ battery cycle มีบอกด้วยนะ มีบอก capacity สูงสุด temperature เป็นองศาเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์แล้วก็ total output นะครับ ส่วนหน้านี้เป็น screen display time สามารถเลือกได้ว่าให้หน้าจอติดตลอดหรือว่า 30 วิแล้วก็ดับนะอันนี้ก็คือลูกเล่นของหน้าจอของเขาที่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวลองเอามาชาร์จอุปกรณ์เลยดีกว่านะครับเอาสาย Type C ที่เขาแถมมาข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยวลองเอามาทำการชาร์จอุปกรณ์กันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเอามาชาร์จตัวกล่องไมโครโฟนของผมนะครับปึ๊บ ครับก็ชาร์จไฟเข้าเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าจออย่างที่บอกหน้าจอมันจะบอกเลยว่ากำลังไฟออกไปกี่วัตต์นะครับอันนี้ประมาณ 2 วัตต์ เพราะว่าอุปกรณ์นี้ชาร์จไฟไม่ได้เยอะ ส่วนเมื่อกี้มีคำถามว่าสาย built-in สามารถชาร์จกลับได้หรือไม่นะครับ ขอลองเลยนะครับณตอนนี้ อันนี้ผมเสียบกับอะแดปเตอร์ด้านล่างโต๊ะนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ไฟเข้าที่กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 63 วัตต์ เพราะฉะนั้นความหมายคือสายชาร์จ Type C ที่ built-in แถมมากับ power bank ตัวนี้เนี่ยสามารถจ่ายไฟเข้าให้กับ power bank ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผม test ด้วยอะแดปเตอร์ 65 วัตต์ก็เข้าเต็มสูบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า Input เนี่ยเข้าได้ 65 วัตต์ผ่านสายที่มัน built in มาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนแรกต้องบอกว่าไม่คาดคิดนะ ผมคิดว่ามันจะชาร์จไม่ได้นะครับ แล้วก็สายคือมันจะเป็นแบบว่าดึงมาแล้วมันก็จะยืดต่อไปเรื่อยๆ แต่พอสุดเนี่ยให้เราดึงสุดนะครับ แล้วมันปล่อยมันก็จะทำการเก็บกลับเข้าไป แบบนี้แล้วก็เป็นแม่เหล็ก ติดไปกับตัวมันเลย ตัวแรกจบไปแล้วกับตัว VINKO V200 นะครับ ช่วงนี้คือ power bank ที่เป็น output PD 100 วัตต์เนี่ย บอกเลยว่าออกมาเยอะ แล้วก็เมื่อก่อนราคามันจะอยู่ประมาณ 4,500 ที่ผมซื้อมาแรกๆ แต่เดี๋ยวนี้เราได้ power bank เนี่ยที่มันชาร์จสูงสุดเนี่ย100 วัตต์หรือ 130 วัตต์ 200 วัตต์เนี่ยในราคาที่ไม่แพงมากแล้ว อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นเน้นเลยขอเน้นเลยที่สำคัญเนี่ยยุคนี้มันค่อนข้างสำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับมีในส่วนตัวโลโก้หรือว่าผ่านมาตรฐาน Triple C หรือ CCC ด้วยนะครับ เป็นมาตรฐาน power bank ของจีนนั่นเอง ถามว่าสำคัญยังไง ถ้าคุณไปประเทศจีนเนี่ยแล้ว power bank คุณไม่ได้มีมาตรฐาน Triple C เนี่ยคุณจะโดนทางเขาเรียกว่าไงคนที่ตรวจเช็คเนี่ยทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดเลย แล้วก็อาจจะไม่ผ่านด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า power bank คุณไม่ผ่านมาตรฐาน Triple C หรือ 3C เนี่ยของประเทศจีนเนี่ยคุณไม่สามารถนำ power bank ตัวนี้ไปใช้งานในประเทศจีนได้ถ้าขึ้นเครื่องบินหรือว่านั่งรถไฟนะครับ อันนี้ผมเคยโดนกับตัวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไปใช้เที่ยวหรือเอาไปใช้ที่ประเทศจีนได้เลยนะครับ มีมาตรฐาน Triple C รองรับที่เหลือ FCC CE นะครับอะไรพวกนี้ RoHS เนี่ยรองรับหมดอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้มาตรฐาน power bank ค่อนข้างแน่นพอสมควร อันนี้ต้องเน้นย้ำไว้เลยนะครับ ผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์และผมไปที่ประเทศจีนนะครับ พวก power bank เนี่ยถ้าขึ้นเครื่องเราไปที่ประเทศจีนแล้วเราพก power bank พวกนี้ไปผ่านขาประเทศไทยออกไปแล้วไม่เป็นไร แต่พอถึงไปที่ประเทศจีนเขาจะมีการตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งประเทศจีนเขาไม่ได้สนใจมาตรฐานประเทศอื่นเขาสนใจแค่มาตรฐานประเทศเขาแล้วก็การดูเขาจะไม่ได้ดูเป็นหน่วย milliamp hour นะครับเขาดูเป็นหน่วย watt hour แล้วก็ดูด้วยว่า cell pack ของแบตเตอรี่ด้านในเนี่ยมีกี่ cell pack แล้ว cell pack หนึ่งเนี่ยแรงดันเกินหรือเปล่านะครับส่วนมากถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะให้แรงดันต่อแบตเตอรี่แพ็คหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3.7 โวลต์นะครับแล้วก็รวมๆกันนะครับแล้วก็ความจุเนี่ยส่วนมากจะห้ามเกิน 30,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ 20,000 มิลลิแอมป์ฮาวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่เวลาที่คุณเอา power bank นี้พกไปเนี่ยเขาจะดูสเปค input output battery pack voltage อะไรพวกนี้ละเอียดมากๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเสียเวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีมาตรฐาน Triple C หรือ 3C เนี่ยเขาดูปุ๊บเขาก็ยอมให้ผ่านเลย อันนี้เป็นกฎหมายแล้วก็เป็นกฎของประเทศจีนนะครับซึ่งเครื่องบินไม่เท่าไหร่ พอคุณไปจีนแล้วถ้าเกิดคุณนั่งรถไฟของเขาที่เป็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญ เพราะรถไฟความเร็วสูงเขาไม่ใช้มาตรฐานทั่วโลกเขาใช้มาตรฐานของเขา เขาจะดู Standard Triple C เหมือนกัน ตัวนี้เองก็คือตัว Pocket นะครับ V9 ซึ่งเท่าที่ผมจับเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบาถือว่าเบามากๆเลยนะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 ก็คือเหมือนกันตัวนี้จะมีสาย USB Type C นะครับที่ built in ติดมาให้นะครับ 1 เส้นก่อนเลย แล้วสายตรงนี้ก็จะเป็นสายถักด้วยนะครับเป็นสายถักสีออกเขียวอ่อนๆนะครับ ตรงนี้เองจะเป็นสาย fix นะครับแล้วก็เวลาเก็บกลับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวล็อกตรงนี้ครับ ดึงมาให้สุดแล้วก็กดลงไปมันก็จะล็อกติดอยู่กับ power bank นั่นเองนะครับอันนี้มีสาย built in มาให้แล้วก็ไม่พอเมื่อกี้ Type C ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นพอร์ต USB Type C มีสาย built in ที่เป็นพอร์ต Lightning มาให้ด้วย คือการว่าพก power bank อันเดียวเนี่ยสามารถชาร์จมือถือได้ทั้ง 2 ค่ายก็คือไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPhone รุ่นใหม่ๆที่เป็น Type C หรือว่า Lightning ที่เป็น iPhone รุ่นเก่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือมีสาย USB Type C built in มาให้เช่นเดียวกัน และสายเนี้ย มันก็คือล็อกเก็บแบบนี้ และไปใส่คล้องในตัวเหมือนกับว่า power bank ตัวนี้คุณก็สามารถที่จะห้อยกระเป๋าห้อยอะไรได้นะครับเป็นสายคล้องในตัวแบบนี้เลย อันนี้ก็น่าสนอันนี้ก็น่าสนน่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆนะสำหรับผมเนี่ยแล้วก็ตัวนี้มีหน้าจอนะครับปุ่ม power สามารถกดดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็เอาไว้ทำการเปิดปิด power bank แล้วตรงนี้เองก็จะมีพอร์ต USB Type C สำหรับจ่ายไฟเข้าแล้วก็จ่ายไฟออกนะครับอีกหนึ่งพอร์ต ตรงนี้จะเขียนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB Type C อันนี้ input ได้ 18 วัตต์ แล้วก็ output ได้ 22.5 วัตต์นะครับสำหรับกำลังไฟในการชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C ตรงนี้นะครับ ส่วนพอร์ตอื่นก็เหมือนกันนะครับ Lightning Cable เนี่ย output ได้ 12 วัตต์นะครับสูงสุดนะครับ ก็เหมาะกับชาร์จ iPhone ที่ไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ด้านล่างเมื่อกี้ที่บอกไปที่เป็นสายเคเบิล USB Type C นะครับ สามารถ input ได้ 18 วัตต์ แล้วก็ output ได้ 22.5 วัตต์ คือทั้ง in ทั้ง out ได้นะครับสำหรับ USB Type C ส่วนตัว Lightning เนี่ยจะได้แค่ output อย่างเดียวนะครับสำหรับ power bank ตัวนี้นะครับ VINKO V9 นะครับ 10,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ สิ่งที่ชอบเลยสีสันสวย มีสายคล้อง สายชาร์จหัวพอร์ตครบนะ ทั้ง Lightning ทั้ง Type C แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียวนะครับ เราแบบเอาไปใช้ใน everyday use 10,000มิลลิแอมป์ฮาวเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งวันอยู่แล้ว 2-3 รอบนะครับสำหรับ iPhone นะเดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็สายค่อนข้างออกมาใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เสียบได้เลยปึ๊บครับก็ขึ้น charging เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ อยู่ด้านนี้นี่60%ใช้เสร็จก็เก็บดึงปุ๊บเข้าล็อกเรียบร้อย ใช้ค่อนข้างง่ายเลยรุ่น R1 Ultra นะครับ
ตัวทีเดียว
ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี QI 2 หรือ Qi 2 นะครับ 4 in 1 Wireless Charger อันนี้คือหน้าตาของมันนะครับ ซึ่งอาจจะดูเอ๊ะมันใช้งานยังไง ต้องบอกว่าฟีเจอร์มันเยอะมาก ตัวนี้เวลาใช้งานมันจะตั้งเป็นแท่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Wireless Charge เนี่ยก็คือดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเป็นขาตั้งแบบนี้ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นแท่นแบบนี้ก็เอา iPhone นะครับแปะปุ๊บ ดูดสามารถใช้งานได้เลย รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวที่เป็นQi 2แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคุณจะเห็นอะไรไหมการตรงนี้เนี่ยมันหมุนได้แบบค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควร เพราะฉะนั้นผมวางแบบนี้ผมสามารถที่จะตั้งแนวนอนแบบนี้ได้ แล้วก็เอามือเนี่ยหมุนนี้ได้ ตัว pad ตรงนี้มันสามารถที่จะลื่นได้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น soft touch นะครับ ด้านหลังตัวนี้เอาไว้ทำการชาร์จ AirPods นะครับ วางด้านหลังเพื่อทำการชาร์จได้นะครับ ของผมอาจจะใหญ่นิดนึงเพราะว่าผมใส่เคสนะครับ จริงๆมันก็คือพอดีนะครับสำหรับทำการชาร์จ ที่เพิ่มเติมเลย คุณจะเห็นด้านล่างตรงนี้มันซ่อนอะไรไว้ครับ มันคือ accessory เพิ่มเติมนะครับ เอาไว้สำหรับทำการชาร์จ Apple Watch นะครับ จะมีในส่วนตัวเสียบ Watch Output ด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะต้องเอาไอ้ตัวนี้ที่มันแอบอยู่ด้านล่างเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ใช้ชาร์จตัว Apple Watch สามารถที่จะเสียบเก็บได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จ Apple Watch เนี่ยสามารถที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาจิ้มแบบนี้ได้นะครับ เสียบข้างๆมันจะกลายเป็นแท่นที่รองรับในการชาร์จ Apple Watch ไปในตัวนะครับก็ AirPods วางนี้นะครับ แล้วก็มือถือแปะชาร์จแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการชาร์จไร้สายที่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch หูฟัง AirPods แล้วก็ iPhone นั่นเองนะครับ ส่วนการจ่ายไฟเข้าให้มันเนี่ยก็คือจะจ่ายด้านหลังนะครับ มีพอร์ต USB Type C Input อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาดูสเปคนิดนึงแล้วกันมันไหนๆมันก็เขียนอยู่แล้วนะครับ Input ได้สูงสุด 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับมา สามารถชาร์จไร้สายให้กับสมาร์ทโฟนเนี่ย Phone Output ได้สูงสุด 15 วัตต์นะครับ AirPods Output สูงสุด 3 วัตต์นะครับ แล้วก็ Apple Watch นะครับ Output สูงสุด 2.5 วัตต์นะครับ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานที่ 2 CE นะครับ แล้วก็ FCC RoHS ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมครบเป็นตัวที่ผมสนใจมาก ๆ เลยแหละ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะชาร์จได้ครบทั้ง Apple Watch ทั้งตัวในส่วนตัว AirPods นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยผมลืมบอกคือมันมีฟีเจอร์ที่มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถแตะได้นะครับ นอกจากเป็นในส่วนของตัวแท่นชาร์จมือถือชาร์จ iPhone แล้วเนี่ย ด้านล่างของมันเนี่ยมันจะมีไฟ LED นะครับ ซึ่งมีทั้ง Warm Light และ Cool Light สามารถที่จะเอานิ้วแตะนะครับที่โลโก้ในส่วนของตัว ไฟตรงนี้ได้ แตะหนึ่งทีเป็น Cool Light แตะหนึ่งทีเป็น Warm Light แล้วก็ปิดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับ แต่เบาๆก็ติดแล้วนะครับ แล้วพอมันตั้งมันก็จะเก๋ๆแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะวางชาร์จปรับระดับนี่ปรับระดับได้นะครับ วางชาร์จ iPhone วางชาร์จ AirPods วางชาร์จ AirPods ด้วยนะครับ โชว์ให้เห็นว่าแท่นชาร์จนี้ค่อนข้างน่าสนใจ อุปกรณ์มันเนี่ยมันสามารถถอดเก็บได้ง่าย สมมุติผมเลิกใช้แล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะเอาไปพกพาไปนอกสถานที่ก็เอาไอ้ตัวชาร์จ Apple Watch เก็บไว้ข้างล่าง ฝาตรงนี้ปิดแบบนี้ ก็พกแค่นี้มันจะหน้าตาแค่นี้เป็นก้อนๆแบบนี้พกไปได้เลยนะครับ ก็น้ำหนักถือว่าหนักกำลังดีคือตั้งแล้วมันค่อนข้างที่จะ stable นะครับปกติไอ้พวกแท่นชาร์จไร้สายพวกนี้ที่เป็น 3 in 1 เนี่ยที่เกะกะเลยมันคือในส่วนของตัวที่ชาร์จ Apple Watch ซึ่งนี้มีมาให้แถมมาให้แล้วก็มันสามารถเก็บได้แบบนี้นี่คืออย่างแรกอย่างที่2ไอ้ตัวชาร์จตัว iPhone เนี่ยกับ AirPods ส่วนมากเนี่ยมันชอบมีปัญหาว่ามันค่อนข้างแคบนะอันนี้ก็มี Open ที่ประมาณนึง แล้วก็ชาร์จ iPhone แปะชาร์จเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นพวกชี่1ที่มีเก่าๆ แต่อันนี้เป็นชี่2แล้ว แล้วก็เวลาที่เราแปะเนี่ยมันลื่นด้วย ปกติตัวอื่นแปะแล้วมันจะหนึบ อันนี้มันหมุนได้นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมยังไม่เห็นไอ้แท่นชาร์จไร้สายที่เป็นแบบ 3 in 1 4 in 1 ตัวอื่นที่มันมีไฟ LED แบบนี้ให้ถามว่าแล้วมันดียังไง ก็คือถ้าเกิดว่าผมเอาแท่นเนี้ยไปวางตรงหัวเตียงนะพวกโต๊ะข้างหัวเตียงอะไรแบบเนี้ยตั้งปุ๊บเสียบสายเส้นเดียว Type C เข้าตัวนี้ ผมก็ใช้ option ทั้งเป็นที่ชาร์จมือถือที่ชาร์จ AirPods ที่ชาร์จ Apple Watch ซึ่งแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นApple Ecosystem เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องแบตหมดไวเหลือเกินนะครับ คือวันหนึ่งต้องชาร์จที Apple Watch เนี่ยชาร์จทุกวันนะครับ ก็แท่นชาร์จมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ช่วยเราได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่ต้องไปนั่งหา lamp หรือว่าไฟนะครับหัวเตียงเงี้ย ตัวนี้มันเป็นไฟหัวเตียงให้ในตัวเพราะว่ามี cool light กับ warm light มาให้เป็น LED นะครับ ก็แจ่มเลยนะครับสำหรับไอตัวแท่นตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Vinko ด้วยนะครับที่ส่งอุปกรณ์นะครับมาให้ผมได้ทดสอบลองใช้งานทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว VINKO R1 ultra ตัวนี้นะครับ แล้วก็ VINKO V9 Pocket นะครับ แล้วก็ Powerbank ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้อย่างตัวนี้ที่มีหางด้วยนะครับก็คือ VINKO ครับ V200 นะครับ Powerbank 20,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวสูงสุด 130 วัตต์นะครับ Type C 100 วัตต์นะครับ ผมจะได้ลองเล่นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้Powerbank ในราคาที่ไม่ได้แพงมากจับต้องได้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถกดลิงก์มาซื้อพวกสินค้าต่างๆ ในลิงก์ใต้คลิปผมก็จะได้ในส่วนของตัวพวกเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับ มาทำการที่จะ support ผมด้วยนะครับไปในตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้จะสั่งอะไรก็ ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาป้ายยาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตามกันไว้ได้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ